ได้ไหมเฮ้ยมึงนั่งกันดีๆสิโต ไม่ได้ว่ามันเอียงว่ะฮะ
บอกแล้วห้ามเอารถหกล้อมา
โอ้โลกล้อ
เออวะ
นี่รถตามตามเป็นแบบนี้ เป็น รถตามหกล้อรถตามหกไฟ รถตามหกไฟ รถตามหกล้อ
เอียงวะ
มันบอกว่าเอียงไปอย่างนี้แล้วอ่ะ
เออเนอะ
เฮ้ยแต่หมาขับที่ตามไม่ทันเลยเนี่ย
รถไม่ได้สูงอ่ะ
เฮ้ยมันเต็มตรงนู้นอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ชอบบอกห้ามเอารถหกล้อมา
หกล้อ
รถสปีด รถสปีด
รถกะปิ
ทำไมเป็นไรอย่างนี้วะ
รถสปีด
กลับแล้วไง
เฮ้ยเมื่อกี้มันสายอ่ะ
มาลีมาสับยะ
เนี่ย
ถ้าป้านะตังเป็น
แม่กลับไปเถอะแม่กูสั่นหมดแล้วเนี่ยกลับไปเลยแม่ไปทางนู้นทางนู้นฮะ
เฮ้ยมันสาย
จับไม่ได้ด้วย
มันสายเนาะ
เออ
จับไม่ได้ด้วย
เหมือนมันต้องเหยียบเบรกตลอดเวลาป่ะวะ
ใช่
ฮะ
ใช่เหยียบเบรกเลยตลอดเวลา
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้บอกโฟ
พ่อเคยเบรกแล้วอ่ะ
เนี่ย
ใช่
ฮะ
ตกน้ำอ่ะ
ใครอะ ใครติด
ให้เป็นน้ำ
ใครอ่ะ
ดูเตะน้ำหลักขึ้นมา มันขึ้นมาแล้ว น้ำมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
อยู่ไหนวะ
เขานั่งขี่รถหกล้อ
น่ะเด็กเขาจะขี่ซาเล้งไปเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอเป็นอ่ะ
เปลี่ยนรถไหม
เขียนรถใหม่เนาะ
เปลี่ยนรถไหม
ขี่รถไป
เอารถใหญ่ไหมฉันได้ขี่รถ
นะ
ว่าเอารถใหญ่ไหม เขาจะขี่รถลงพังอันนี้รถพังแล้วขี่รถหลงล้อได้เลยลูก
อันนี้รถมันเส นี่รถพัง
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมน่ะรถพังเนี่ยรถพัง
เฮ้ยขนม
เอารถใหญ่ไหม